นะครับ มียอดพอได้เก็บได้หนึ่งหม้อเลยนะครับ รสชาติคงไม่ต้องพูดถึงครับผักหวานป่านี้ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ <coughs> เราก็จะมาคุยกัน ถึงเรื่อง ผักชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าผมเอ่ยชื่อไปทุกคนต้องคงรู้จักกันเป็นอย่างดีครับเพราะว่าไอ้ผักชนิดเนี้ย นะครับที่สันเล็กๆอยู่เนี่ย มันมีรสชาติที่ ค่อนข้างจะ ถูกปากถูกใจ คนหลายๆคนนะครับเป็นส่วนใหญ่ ชนิด ผักที่ผมพูดนี่ก็คือผักหวานป่าเองครับ นี่ ซึ่งก็จะออกยอด ให้ได้เก็บและออก รวมทั้งออกผล ช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่นะครับ ซึ่งก็เป็นที่นิยมรับประทานของคนในภาคเหนือภาคอีสานนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็น่าจะทุกภาคนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมปลูกกันมากขึ้นนะครับแต่ว่า ราคาก็ยังไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า มันค่อนข้างที่จะ เจริญเติบโตยากนะครับ บางคนก็ปลูกแล้วไม่ได้ผลเลยบางคนก็ได้ผลดีนะครับอย่างที่ผมปลูกไว้นี่ก็ พอรอดบ้างนะครับอันที่เห็นนี่คือเป็นกิ่งตอนนะครับผมซื้อมา เดี๋ยวดูต้นมันนะครับ ครับ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับผมซื้อมาเป็นกิ่งตอนซื้อมา10กิ่ง กิ่งละ150 บาทนะครับก็ 4-5 ปีแล้วนะครับ ปรากฏว่า ตายเรียบนะครับเหลือกิ่ง ต้นเดียวนี่ครับ เนี่ยฮะ ก็ปล่อยไว้สูง นะครับต้นนี้ต้นเดียวก็พอเก็บ นะครับ มียอดพอได้เก็บได้หนึ่งหม้อเลยนะครับ รสชาติคงไม่ต้องพูดถึงครับผักหวานป่านี่ สามารถ เอาไปแกง ที่ฮิตๆกันก็คือแกงกับไข่มดแดงนะครับ หรือไม่ก็ เอามาแกงกับปลาแห้งก็ได้ครับหรือว่า เอามาผัดไข่ก็อร่อยดีนะครับผมก็ชอบผัดไข่นะครับ อันนี้เป็นต้น กิ่งตอนนะครับที่ซื้อมา ส่วน ที่เห็นนี่คือต้นเพาะเมล็ดนะครับ ปลูกจากเมล็ดนะครับอันนี้3 ปีแล้วได้แค่นี้ นี่ก็3 ปีมั้งครับ นี่ก็3 ปีได้แค่นี้ครับ ก็ปลูกแบบไม่ได้ ดูแลอะไรมากมายครับปล่อยๆรดน้ำหน้าแล้งบ้างนะครับช่วงหน้าฝนนี่คงไม่ได้ทำเลย ปุ๋ยไม่เคยใส่สักทีนะครับ นี่ครับ ก็ หลายๆท่านนะครับ ก็คิดว่า อยากจะมีสวนผักหวานป่า ไว้เก็บ กินเก็บขาย นะครับในยาม ที่ ไม่ได้ทำงานประจำหรือกลับมาอยู่บ้านหรือ วัยชราอะไรก็ว่าไปนะครับก็รวมทั้งผมด้วยผมก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่ก่อนนั้นนะ ผมก็ คิดว่า เดี๋ยวรอ ออกจากงานประจำก่อนเกษียณก่อนนะครับก็ค่อยมาปลูก ก็พอออกมาปลูกมันก็ไม่ทันกินนะครับ ก็ดูนะครับ3 ปีแล้วอยู่แค่นั้นอยู่มันก็ โตคือผักหวานป่านี่ปกติก็โตช้าอยู่แล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้ทันกินครับ มันค่อนข้างต้องใช้เวลานะครับแต่จริงๆแล้ว มันก็มีวิธีการอยู่นะครับผักหวานป่านี่ ปลูกโดยที่เราไม่ต้อง รอให้ เกษียณจากงานประจำก่อน คือช่วงที่มีงานประจำเราก็สามารถปลูกได้นะครับ เสร็จแล้ว เมื่อเราออกจากงานประจำเราก็สามารถที่จะ มาเก็บขายเก็บกินได้เลยนะครับ อันนี้ที่ผมพามาดูวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็คือให้มาเห็นต้นผักหวานก่อนนะครับ นู่นยาวไปถึงนู่นนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมีคำแนะนำนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นประสบการณ์ ที่ผม ประสบมาเองเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนะครับรอจนเกษียณ หรือรอจน พร้อมแล้วถึงมาปลูกฮะถึงตอนนั้นมันก็ต้องรอต่อไปนะครับกว่าจะได้เก็บกว่าจะได้ขายนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องรอก็ได้ ระหว่างที่ทำงานประจำไปเนี่ย เราสามารถที่จะ ปลูกผักหวานป่าทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ปลูกยังไงแล้วเราไปคุยกันใน คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงพามาชม แค่นี้ก่อนนะครับ